กำลังคุยเรื่องเรียนชลบุรีชลบุรี
ใจเพียงครึ่งดวง แล้วก็ต้องสหาครึ่งที่หายไป โดยไม่รู้เมื่อไรจะเจอจะพบกัน ที่เป็นเช่นนี้ ใครกำหนดไว้ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสาป ให้รู้นั้นต้องค้นหากันจนเหนื่อย หรือเป็นพรจากฟ้า เพื่อให้รู้สึก สิ่งที่แสนพิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่ก็รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน No, no บนทางที่แสนยาวไกล คนนี้เจออีกครึ่งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร
Birthday นะอายก็ birthday อายมาตั้ง5 ปีแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่า ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ก็ถ้าเจอก็ทักแล้วกันถึงนะ
อ่า
แม้เป็นพรจากฟ้า หรือเป็นคำ
สวัสดีอาริยา ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิด
เป๊ะ
แล้วก็ อย่าทักกูดิ แล้วก็เจอเพื่อนดีๆในมหาลัย เจอกันก็ยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วแหละ อย่าลืมกระเพาะปลาวัดลาดนะ
จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดิน
อาริยา Happy Birthday นะเว้ย ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะมึง เจอว่าไหร่ก็ทักอาจจะไม่เจอนะเว้ย4 ปีกูไปต่างจังหวัดแล้วก็ ทักเจอก็ทักนะ
เจอดิ
คนที่เจออีกครึ่งในใจ ฉันไม่
ไปเลย
ก็สุขสันต์วันเกิดนะอาริยาวรวงศ์ฉันต้องเป็นเพื่อนกับแกอีก4 ปีเพราะฉันเรียนคณะวิทยาศาสตร์กับแก ก็ ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงสุกี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้แกมีความสุขมากๆเจอฉันที่มหาลัยก็ทักบ้าง
ไม่ต้องฉันเขาไม่เข้าใจ
เขินว่ะ
Happy birthday สุขสัน วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณนะสำหรับวันนี้ แล้วก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ เจอกันก็ทักนะเรียกป้าแล้วกันมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ๊ายบาย
เดินทางค้นหา
สวัสดีอาริยา พูดว่าอะไรนะ
เออ
Happy Birthday อาริยามีความสุขมากๆนะ
ใช่ใช่มันเกิดอาริยา
อย่าลืมมาบ้านกูบ่อยๆนะ แต่ถ้ากูได้จังหวัดก็ไม่ต้องมา บ๊ายบาย
บนทางที่แสนยาว
Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอบคุณสำหรับวันนี้ทุกอย่าง
อย่าสั่นดิ
รักอาย
ไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร